อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะครับหลักภาษาและการใช้ภาษานะครับของนักเรียนชั้นป.4 นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันครับกับครูตามนะครับในเรื่องการอ่านบทร้อยกรองนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองนะครับ คำว่าบทร้อยกรองเนี่ยนักเรียนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับว่าคำว่าบทร้อยกรองเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับบทร้อยกรองคืออะไรบทร้อยกรองเป็นยังไงเนี่ยนะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมานะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ถึงในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองนะครับว่าการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยนะครับมีหลักอย่างไรบ้างอ่านอย่างไรให้ถูกต้องอ่านออกเสียงอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันนะครับอ่ะ ทีนี้ครับคำว่าร้อยกรองก่อนเราจะไปเรียนหลักการอ่านร้อยกรองเนี่ยเรามารู้จักก่อน ร้อยกรอง และร้อยแก้วหรือร้อยแก้วและร้อยกรอง ร้อยแก้วและร้อยกรองต่างกันยังไง เพื่อนๆนักเรียนหลายคนอาจจะแยกได้แล้วร้อยแก้วเป็นอย่างนั้นครับคุณครูร้อยกรองเป็นอย่างนี้ค่ะคุณครูนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังแยกไม่ออกนะครับเพราะว่า คำมันคล้ายๆกันร้อยแก้วร้อยกรองร้อยแก้วร้อยกรองนะครับอาจจะเกิดความสับสนนะครับเกิดความสับสนว่าเอ้ยแบบไหนคือร้อยแก้วแบบไหนคือร้อยกรองเรามาดูในหน้าจอนะครับ ร้อยแก้วนะครับร้อยแก้วก็คือ <coughs> หมายถึงถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นที่ไม่มีกำหนดบังคับคำหรือฉันทลักษณ์เป็นความเรียงทั่วไปไม่มีบังคับสัมผัสหรือคล้องจอง นะครับเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะส่วนร้อยกรองนะครับร้อยกรองคือคำประพันธ์หรือถ้อยคำที่เรียบเรียงตามฉันทลักษณ์วงเล็บลักษณะบังคับให้ได้สัมผัสที่ไพเราะทีนี้เรามาดู นะครับร้อยแก้วคืออะไรร้อยแก้วก็คือ เอาคำมาเขียนเรียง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 กัน เป็นถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นนะครับไม่มีกำหนดบังคับคือไม่มีกำหนดบังคับคืออะไรไม่มีกำหนดว่าคำนี้จะต้องไปสัมผัสกับคำนั้นไม่มีรูปแบบว่าบรรทัดนี้จะเขียน5คำบรรทัดนี้จะเขียน4คำใช่ไหมครับเขาก็เรียกว่าไม่มีกำหนดบังคับหรือไม่มีฉันทลักษณ์เป็นความเรียงทั่วไปไม่มีคำ ไม่มีบังคับสัมผัสหรือคล้องจองนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเราเขียนทั่วไปเขียนอะไรได้บ้างร้อยแก้ว ร้อยแก้วนี่ก็เป็นพวกนิทานใช่ไหมครับเป็นพวกการเขียนเรียงความอย่างที่เรารู้จักนะครับการเขียนนิทานการเขียนเรื่องตามจินตนาการการเขียนเรื่องจากภาพการเขียนเล่าเรื่องประสบการณ์พวกนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนร้อยแก้วนะครับก็คือการเขียนที่เป็นความเรียงนะครับเอาตัวอักษรเอาคำเนี่ยมาเรียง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 กันให้เป็นเรื่องราวนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เรียกว่าร้อยแก้วทีนี้เรามาดูร้อยกรองบ้าง ร้อยกรองคืออะไรร้อยกรองคือคำประพันธ์ คำประพันธ์คืออะไรคำประพันธ์คือลักษณะของการเขียน ลักษณะของงานเขียนที่มีฉันทลักษณ์ หลายคนงงฉันทลักษณ์คืออะไรคุณครูฉันทลักษณ์ก็คือลักษณะบังคับ <coughs> คำว่าลักษณะบังคับคืออะไรคุณครูอธิบายกันต่อ ลักษณะบังคับก็คือการที่มีรูปแบบรูปแบบบังคับก็คืออย่างเช่นเขียนตรงนี้ตรงนี้บรรทัดที่นี้5คำแล้วจะต้องโยงไปสัมผัสกับบรรทัดนี้หรือบรรทัดนี้กำหนด8คำแล้วจะต้องโยงไปบรรทัดต่อไปตรงกับคำไหนสัมผัสกับคำไหนซึ่งคำว่าคำสัมผัสกับคำคล้องจองเราน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะก็คือคำที่ มี สระเสียงเดียวกันใช่ไหมครับตัวสะกดเนี่ยเสียงเดียวกันนะครับก็จะเป็นคำคล้องจองเนาะ นะครับหรือว่าที่เรียกว่าคำสัมผัสก็ได้นะครับก็จะเป็น <coughs> ร้อยกรองก็จะคือนะครับคำที่การงานเขียนที่จะมีลักษณะของคำสัมผัสนะครับก็คือมีลักษณะบังคับมีฉันทลักษณ์บังคับ ว่าไอ้คำเนี้ยจะต้องโยงไปคำนี้แล้วมันสัมผัสกันคำบรรทัดนี้เขียนได้5คำบรรทัดนี้มีแค่7คำบรรทัดนี้มี8คำบรรทัดนี้มี4คำก็แล้วแต่ใดๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า บทร้อยกรองนะครับหรือว่าเรียก ร้อยกรองนะครับก็คือคำที่เขียนแล้วมีลักษณะบังคับนะครับซึ่งจะต่างกับร้อยแก้วเนาะร้อยแก้วเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่มีลักษณะบังคับก็คืองานเขียนทั่วไปอย่างเช่นนิทานอย่างเช่นเรียงความใช่ไหมครับแต่ส่วนร้อยกรองเนี่ยนะครับก็เป็นพวกกลอนจะนึกถึงพวกกลอนใช่ไหมครับถ้ามีลักษณะบังคับเวลาเรานึกถึงกลอนแล้วนึกถึงอะไร คำที่มันโยงกันใช่ไหมโยงสัมผัสกันใช่ไหมครับกลอนเนี่ย คำนี้โยงไปคำนี้สัมผัสกับคำนี้คำนั้นคำนู้นนะครับนี่ก็จะ ให้เราเห็นภาพชัดๆก่อนว่าร้อยแก้วและร้อยกรองเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของร้อยกรองเนาะเพราะฉะนั้นเรารู้ร้อยแก้วแล้วเราเก็บร้อยแก้วไว้ในใจก่อนนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของร้อยกรองนะครับ บทร้อยกรองนะครับบทร้อยกรองเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดแบ่งนะครับมันสามารถแบ่งได้5ประเภทใหญ่ๆนะครับตามลักษณะของการแต่งเนาะ นะครับอย่างที่คุณครูเห็นที่นักเรียนเห็นเลยนะครับ1 2 3 4 5เนาะ แบ่งได้5ประเภทก็คือ1โคลง2ฉัน3กาบ4กลอนไร่นะครับที่เขาท่องกันรัวๆว่าโคลงฉันกาบกลอนไร่โคลงฉันกาบกลอนไร่นะครับลักษณะพวกนี้นี่คือร้อยกรองหมดเลยนะก็คือคำงานเขียนที่มีลักษณะของ ลักษณะบังคับหรือที่เรียกว่าฉันทลักษณ์นะครับโคลงเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะเพราะว่าในระดับป .4 เนี่ยเรายังไม่ค่อยได้เรียนโคลงเนาะโคลงก็อย่างเช่นโคลงสี่สุภาพ นะครับฉันก็เช่นอินทรวิเชียรฉันวิชุมมาลาฉันนะครับอินทรวิเชียรฉัน11นะครับกาบอย่างเช่นกาบยานี11กาบสุรางคนาง28นะครับกลอนอย่างเช่นกลอนสุภาพเนาะหรือว่ากลอน8นะครับมันคืออันเดียวกันเนาะกลอนสุภาพกลอน8กลอน4กลอน6นะครับกลอนสักวานะครับกลอนดอกสร้อยนะครับ ร่ายอาจจะเป็นร่ายยาวร่ายดั้นนะครับเนี่ยก็คือให้เรารู้จักไว้ว่านะครับบทร้อยกรองนะครับสามารถแบ่งออกได้5ประเภทนะครับตามลักษณะของการแต่งนะครับทีเนี้ยในแต่ละประเภทก็จะมี <coughs> ลักษณะฉันทลักษณ์เขาเรียกว่าลักษณะการแต่งเนี่ยนะครับก็จะมีฉันทลักษณ์บังคับมีลักษณะจำนวนคำนะครับมีวิธีการเขียนบังคับเอกบังคับโทอะไรเงี้ยซึ่งจะแตกต่างกันนะครับในแต่ละชนิดโครงฉันท์กาพย์กลอนร่ายนะครับทีนี้นะครับ <coughs> นะครับทีนี้นะครับเรานะครับจะพูดถึงการอ่านของบทร้อยกรองนะครับการอ่านบทร้อยกรอง <coughs> นะครับ การอ่านบทร้อยกรองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งหมดใน5ชนิดใช่ไหมใน1ชนิดเนี่ยก็จะมีแตกย่อยออกไปอย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่ากลอนใช่ไหมโอ้กลอนก็มีอะไรบ้างกลอน4กลอน8กลอน8ก็คือกลอนสุภาพเนาะกลอน4กลอน8กลอน6กลอนดอกสร้อยกลอนบทละคร กลอนสักวานะครับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับทีเนี้ย <coughs> นะครับในการอ่านออกเสียงกลอน โทษทีในการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยนะครับมันจะต้องอ่านให้ถูกต้องถูกต้องยังไงตามจังหวะของบท <coughs> อย่างที่บอกว่าแต่ละบทก็จะมีจังหวะมีลักษณะบังคับคำที่แตกต่างกันใช่ไหมอาจจะต้องอ่านให้ถูกต้องตามบท อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะของร้อยกรองแต่ละชนิดนะครับว่าบทร้อยกรองชนิดนี้เนี่ย <coughs> มีลักษณะอย่างไรอ่านอย่างไรเว้นวรรคอย่างไรนะครับมี8คำเราจะเว้นวรรคอย่างไรมี6คำเราเว้นวรรคอย่างไรนะครับในแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันนะครับทีนี้นะครับการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยนะครับ <coughs> มันจะอ่านได้2แบบเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับการอ่านบทร้อยกรองนะครับมันจะแบ่งหลักๆเนี่ยอ่านได้2แบบบทร้อยกรองอย่างที่ครูบอกก็คือกลอนนะจำง่ายๆนะกลองกับกลอนเนาะนะครับวิธีจำนะครับกลองกลอนนะจำให้ง่ายทีนี้ครับ <coughs> การอ่านออกเสียงที่ครูบอกว่าการอ่านออกเสียงของบทร้อยกรองเนี่ยสามารถ อ่านได้2แบบนะครับอ่านได้2แบบคืออะไร1คืออ่านออกเสียงแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวมาดูข้อ2ก่อนนะครับข้อ2ก็คือการอ่านออกเสียงแบบทำนองเสนาะนะครับเรามาดูกลับมาข้อ1เนาะให้เรารู้ก่อนว่ามี2ข้อนะครับอ่านธรรมดากับอ่านตามทำนองเสนาะอ่านธรรมดาคืออะไรอ่านธรรมดาก็คืออ่านธรรมดาครับก็คือการอ่านออกเสียงโดยใช้น้ำเสียงพูดตามปกติ เหมือนการอ่านร้อยแก้วเมื่อกี้เรารู้แล้วเนาะร้อยแก้วคืออะไรนะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วเนาะร้อยแก้วคืออะไรทีนี้ครับให้นึกภาพว่าการอ่านบทร้อยกรองคืออ่านบทกลอนเนี่ยนะครับแต่เราใช้เสียงเหมือนอ่านร้อยแก้วเวลานักเรียนอ่านนิทานอ่านเป็นยังไง อ่านเรียงไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้อง เว้นวรรคให้มัน <coughs> ตามฉันทลักษณ์อะไรเพราะนี่มีลักษณะบังคับใช่ไหมครับอ่านไปเรื่อยๆน้ำเสียงอาจจะ ปรับเปลี่ยนตามเรื่องใช่ไหมครับก็เป็นการอ่านเหมือนอ่านร้อยแก้วนะครับแต่อ่านตามจังหวะโดยเว้นวรรคตอนตามลักษณะของบทประพันธ์อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีอ่านได้ชัดเจนคล่องแคล่วน้ำเสียงเหมาะสมกับเรื่องที่อ่านนะครับ <coughs> อ่านตามธรรมดาก็คืออ่าน เหมือนเราอ่านร้อยแก้วนะครับก็คืออ่านไปนะครับแต่วิธีการเว้นวรรคเนี่ยก็ต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องนะครับเว้นวรรคให้ถูกต้องตามรูปแบบของฉันทลักษณ์ในบทร้อยกรองแต่ละประเภทนะครับบทร้อยกรองแต่ละประเภทอย่างที่ครูบอกว่ามันมีจำนวนคำไม่เท่ากันใช่ไหมครับมี จำนวนวรรคไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในการแบ่งวรรคแบ่งคำนะครับเว้นวรรคเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับแต่น้ำเสียงที่เราออกเนี่ยไม่เน้นสูงต่ำอ่านไปนะครับตามเสียงปกตินะครับแต่ว่าเว้นวรรคให้ถูกต้องตามรูปแบบของฉันทลักษณ์นะครับซึ่งเดี๋ยว <coughs> จะไปเรียนในต่อไปนะครับว่าไอ้กลอนเนี้ยนะครับไอ้บทประพันธ์อันเนี้ยชนิดเนี้ยนะครับมีวิธีการอ่านอย่างไรนะอันนี้ให้เรารู้ไว้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับรู้ไว้รวมๆก่อนนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้อ่านแบบออกเสียงธรรมดานะครับข้อ2ก็คืออ่านแบบออกเสียงแบบทำนองเสนาะการอ่านทำนองเสนาะนะครับคืออะไรคือการอ่านที่มีน้ำเสียงสูงต่ำ หนักเบายาวสั้นเป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรีเสียงดนตรีคืออะไรมีสูงมีต่ำใช่ไหมครับ มีเน้นจังหวะเน้นสัมผัส ลีลาและท่วงทำนองแตกต่างกันตามลักษณะของคำประพันธ์ใช้น้ำเสียงเหมาะสมกับเรื่องที่อ่านทีนี้ครับคำว่าอ่านตามทำนองเสนาะคืออะไร <coughs> ก็คือการอ่านให้มันถูกต้องตามรูปแบบของลักษณะคำประพันธ์ตามรูปแบบของฉันทลักษณ์มีการเน้นเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงหนักเสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาวนะครับใส่ทำนองเข้าไปให้มันเมื่อกี้จากที่บอกว่าอ่านแบบธรรมดาเนี่ยอ่านเหมือนร้อยแก้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยอันเนี้ยอ่านแบบทำนองเสนาะจะเป็นการอ่านที่เราใส่ทำนองให้มันใส่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เอื้อนเสียงสูงตรงนี้ใส่เสียงต่ำนะครับตรงนี้ บีบคำให้สั้นตรงนี้ยืดคำให้ยาวนะครับเป็นการใส่ทำนองเขาบอกว่าใส่มันมีเสียงดนตรีใช่ไหมครับมีสูงต่ำนะครับทำให้เกิดท่วงทำนองนะครับทำให้เกิดความไพเราะแล้วก็การใช้น้ำเสียงเนี่ยใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่านนะครับนี่ก็คือลักษณะของการอ่านบทร้อยกรองแล้วก็คืออ่านได้2แบบนะครับอ่านแบบธรรมดานะครับกับอ่านแบบทำนองเสนาะนะครับ <coughs> ทีนี้ครับ ในระดับชั้นป .4 เนาะระดับชั้นป .4 เนี่ยที่คุณครูจะเอามาสอนนักเรียนนะครับเกี่ยวกับการอ่านบทร้อยกรองนะครับการอ่านบทร้อยกรองในระดับชั้นป .4 เนี่ยเราจะอ่านเน้นไปประเภทกลอนเนาะเราจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ4กลอนนะครับก็คือ1นะครับการอ่านกลอน4นะครับ2คือการอ่านกลอน6นะครับ3คือการอ่านกลอนสุภาพแล้วก็4คือการอ่านกลอนสักวานะครับทีนี้นะครับ <coughs> ในคาบนี้เนี่ยคุณครูให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับว่าบทร้อยกรองคืออะไรบทร้อยแก้วคืออะไรบทร้อยกรองคืออะไรนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่า <coughs> นะครับการอ่านเนี่ยนะครับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเนี่ยนะครับอ่านได้อย่างไรอ่านได้กี่แบบนะครับทีนี้ครับในคาบต่อไปนะครับคุณครูก็จะ สอนนะครับในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองที่เป็นกลอนเนาะทั้ง4ชนิดเนี่ยนะครับก็คือกลอน4กลอน6กลอนสุภาพกลอนสักวานะครับว่า ในกลอนเนี่ยนะครับแต่ละชนิดเนี่ยโอ้มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงมีลักษณะการอ่านเป็นยังไงมีท่วงทำนองเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อไปเนี่ยจะได้มาเรียนรู้กันนะครับคาบนี้นะครับให้เราเรียนรู้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว การอ่านนะครับทั้ง4ชนิดเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในคาบต่อไปนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับ